ตั้งรถมันเขียนไม่ได้รถดีบ่นานให้เลย หน่อยเนี่ยเล่นไปนั่งเหมาะๆเลย
<coughs> มาเด้อครับมาเด้อแป้งข้าวหมากแป้งสาโทครับ กลับมาขายกันคือเก่าครับเฮ็ดใหม่ๆสดๆสดๆร้อนๆครับ หมักไอ้ ผสมตากแล้วๆใหม่ๆนี่ครับได้3-4มื้อนี่ครับเอาขึ้นมาขายครับ สิมี ลูกแป้ง ข้าวหมากครับสำหรับทำข้าวหมากหวานนะครับลูกแป้งตาห่อสีแดงอันนี้เป็น ลูกแป้งข้าวหมากนะครับเป็นแป้งข้าวหมากหวานสำหรับทำข้าวหมาก ส่วนตัวนี้เป็นลูกแป้งสาโทสำหรับทำสาโทนะครับแป้งไม่เหมือนกันนะครับ ของเฮามีสองแป้งมีสองแบบครับมีสาโทและ ข้าวหมาก คันสนใจเอาไปเฮ็ดข้าวหมาก เฮ็ดข้าวหวานกินก็ต้องสั่งแป้งข้าวหมากไปครับ สนใจเอาไปเฮ็ดเหล้าโทกับแป้งสาโทครับ ขายจั่งใดครับขาย แพ็คละ100บาทครับ8ลูกครับ100บาทอันนี้รวมค่าส่งรวมค่าส่งแล้วเก็บเงินปลายทางได้ครับ100นี่ครับ ได้8ลูก1ลูกสามารถเฮ็ดข้าวนี่ครับลูกเดียวนี่ครับเอาไปบดผสมข้าวได้ได้ข้าวเหนียว1-2กิโลครับเฮ็ดลูกเดียวนี่ครับสมมุติเอาแป้งเหล้าโทนี่ไปเฮ็ด สาโทนะครับเฮาก็สิใช้แป้งนี่ก้อนหนึ่งข้าวเหนียว โลหนึ่งถึง2กิโลได้แต่ที่ทางที่ดีคันใส่ข้าวเหนียว2กิโล ต้องเป็น เม็ดครึ่งครับ1เม็ดกับอีกครึ่งครับกำลังดีครับถ้าขันโลหนึ่งนี่ครับ แป้งสาโทแค่ ลูกเดียวครับ เฮ็ด ผสมข้าวเหนียว1กิโลครับอัตราส่วนพอดีครับผมกำลังดี มันจะมีแพ็คหนึ่งแพ็คนี่ครับผมเฮ็ดเป็นแพ็คไว้มันมี8ลูกเนาะต่อแพ็คแพ็คละ100รวมค่าส่งแล้วแพ็คละ100ครับ100บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ได้8ลูก8ลูกเนาะ1ลูกต่อข้าวเหนียว1-2กิโลนี่ลูกเดียวนี่เฮ็ดข้าวเหนียวได้2กิโลครับ ถ้าถามว่าเอาแป้ง ที่มีอยู่เป็นแป้งข้าวหมาก เอาไปเฮ็ดเหล้าโทได้บ่บ่ได้ครับแป้งข้าวหมากก็คือแป้งข้าวหมากครับมันเฮ็ดออกมามันสิมีแต่รสชาติหวานซื่อๆครับ บ่สามารถสิเมาครับบ่สามารถสิ พาน้ำ แล้วก็สิกลายเป็นเหล้าโทอันนี้เฮ็ดบ่ได้ครับ ยกเว้นซะจาก ใช้ของมันจริงๆเนาะใช้ของแป้งสาโทคันสิเฮ็ดเหล้านะอันนี้พูดถึงประเด็นเฮ็ดเหล้าโทครับ ต้องใช้แป้งตัวนี้ครับ แป้งตัวนี้ ก็เฮ็ดมาใหม่ๆนะครับ เป็นแป้งสาโทที่แบบ เพิ่งเฮ็ดใหม่บ่ได้เฮ็ดสต็อกไปครับคันเฮ็ดสต็อกไว้ มันสิกลายเป็นแบบว่า ซื้อไปสิได้ของเก่าอายุการใช้งานมันก็สิน้อยลงนะครับผมสิเฮ็ดเป็นล็อตต่อล็อตแล้วก็เอามาขายเลยเพราะว่าแป๊บเดียวมันเบิด ผมบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดเที่ยหนึ่งก็ประมาณ1,000กว่าลูกจั่งซี้เขาก็เอาไปเบิดที่เหลือมาก็เอามาไล่ขาย เพราะว่าสิเฮ็ดใหม่ตลอดบ่ได้เฮ็ดสต็อกครับ อายุการเก็บของมันนี่ครับ เก็บได้1ปีครับเก็บใส่ตู้เย็นนะครับ จั่งซี้นะครับ ได้ถุงไปจั่งซี้คันใช้บ่เบิดก็มัดถุงไว้จั่งซี้ครับเอาเก็บใส่ในตู้เย็นเลยครับ รับรองครับเป็นปีเกือบ2ปียังได้ครับมันบ่เสีย แต่คันเอาไปเก็บข้างนอก เจ้าได้ไปแม่นบ่เอาไปวางข้างนอกครับมอดเจาะเบิดครับมอดมักกินครับ แป้งหมู่นี้มันสิมักหม่นกินแป้งนี่ครับแป๊บเดียวเบิดครับบ่ทันกินต้องเก็บในตู้เย็นอย่างเดียวเพื่ออายุการใช้งานนะครับก็สิดี เวลาเก็บในตู้เย็นแล้ว เอามาเฮ็ดเหล้าโทอันนี้พูดถึงประเด็นเหล้าโทได้บัดหรือข้าวหมากก็ตาม เมื่อสิเอาไปเฮ็ดเหล้าหรือจะเอาไปทำข้าวหมากก็ต้องเอาไปตากแดดก่อนสักแดดสักแดดแจ๊แก่สักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับตากให้มันไร้ความชื้นก่อน ถ้าเราบ่ตากแดดบางทีมันมีความชื้นเราไปเฮ็ดมันสิส้มครับแป้งก็ออกประมาณสิแบบว่าเปรี้ยวนิดๆประมาณนี้แต่ของผมนี่บอกตรงครับบ่เปรี้ยวครับหลายคนการันตีนะครับแป้งสาโททำมาโอ้แป้งเจ้าบ่ส้มเลยหลายคน ทักมาเลยครับ คัน แป้งมีปัญหาเฮ็ดแล้ว มันบ่เป็นเหล้าให้แป้งเหล้าโทเฮ็ดแล้วบ่เมาหวานซื่อๆ ทักมาผมเคลมให้ส่งของใหม่ไปให้ครับ หรือว่าบางทีมันมีประเด็นอันนี้ก็ยอมรับอยู่นะครับ บางทีหลงส่งแป้งข้าวหมากผสมให้ลูกค้าไปจั่งซี้แหมเพิ่นไปเฮ็ดแล้วบาดนี้มันบ่เป็นเหล้าให้มันหวานซื่อๆมีแต่ความหวานบ่เมาจักเที่ย ก็ต้องผมก็เคลมยินดีคืนเงินเคลมชุดใหม่ไปให้ครับ รับผิดชอบทั้งค่าข้าวทั้งค่า แป้ง เคลมไปให้ใหม่หมดครับ คันบ่แซ่บบอกได้ครับยินดีคืนเงินครับคืนเงินครับผม แต่หลายเจ้าอยู่ บ่มีผิดหวังครับมีแต่เพิ่นมาสั่งเพิ่มครับ เพราะว่าช่วงว่างหั้นที่บ่ได้เฮ็ดก็ มันติดฝนครับ ช่วงนั้นหน้าฝน มันเฮ็ดบ่ได้ครับแดดบ่ค่อยมีครับตากบ่ขึ้นคันมันเป็นราเป็นหยังซี้ ที่เอาไปตากแดดคันบ่มีแดด หรือแดดบ่ดีก็ส้มครับมันมีผลต่อลูกแป้งอีก ถามพวกเฮ็ดสาโทเป็นหยังมันคือส้มมันคือเปรี้ยว ประเด็นหลักๆคือลูกแป้งครับ ประเด็นรองลงมาคือข้าว ประเด็นที่สามรองลงมาอีกก็คือความสะอาดครับติดเชื้อ เรื่อง พวกกระติกที่เราเอาไว้หมักหรือว่าไหนะครับ คันล้างบ่ดีก็ติดเชื้อเป็นเชื้อราขาวๆครับ เดี๋ยวของเบิ่งอยู่บ่นี่ ครับเดี๋ยวเด้อครับไอ้ จั่งซี้เนาะครับนี่อันนี้คือแป้งสาโทนะเดี๋ยวครับสิเว้าให้ฟังเรื่องประเด็น ทีละหลัก แป้งสาโทนี่คือ เอาไว้เฮ็ดเหล้าโทครับอันนี้ แป้งคันสิเฮ็ดข้าวหมากก็มีแป้งข้าวหมากหวานนี่แหละครับสำหรับเอาไว้เฮ็ดข้าวหมากสิเอาแป้งสาโทไปเฮ็ดข้าวหมาก มันก็ เมาครับกินแล้วเมา ถ้าถามว่าเฮ็ดได้บ่บ่ได้ดอกครับมันคนละอย่างกันคนละวัตถุประสงค์กันแต่คันสิถามว่า เอาข้าวหมากไปเฮ็ดเหล้าโทได้บ่ก็บ่ได้อีกคือกันแต่ก็มีประเด็นแบบซิกแซกคือกันครับ เฮ็ดให้มันเฮ็ดได้แต่มันก็บ่ดีดอกครับใช้บ่ถูกหลักใช้ลูกแป้งบ่ถูกก็บ่ดี ก็ เอาแบบแป้งสาโทก็เอาไปเฮ็ดสาโทแป้งข้าวหมากก็เอาไปเฮ็ดข้าวหมากจั่งซี้มันสิตรงประเด็นกว่าครับ สำหรับแป้งของผมนี่ครับเป็นแป้ง เฮ็ดสดๆใหม่ๆครับซื้อไปนี่นับมื้อได้เลยครับอายุการใช้งานนับไปเลยครับเป็น12เดือน13เดือน14เดือนก็ได้ครับถ้าเก็บในตู้เย็นแล้วมันคงสภาพนี้นะครับ แต่คันเก็บในตู้เย็น เกิน ปีไปนี่คันมันผุย มันเปื่อยแล้วก็แสดงว่ามันใช้บ่ค่อยดีแล้วบ่ได้แล้วครับเฮ็ดไปก็เสียข้าวซื่อครับ แต่นี่หลายคนก็บอกว่า สาโทที่ดีครับหนึ่ง คันมันเปรี้ยวก็ต้องเปรี้ยวน้อยที่สุดครับบ่ถึงกับว่าเปรี้ยวแรงนะครับแล้วก็น้ำมันสิเป็นแบบ ขาวๆแบบ อมเขียวๆไหมครับขาวๆบ่ถึงกับขุ่นครับ แล้วรสชาตินี่ของน้ำสาโทนี่สิเป็นแบบ ฝาดๆครับ ถ้าสนใจก็ ลองคลิกลิงก์นะครับผมสิให้คลิกลิงก์อยู่ในไอ้ รายละเอียดคำอธิบายนะครับลองกดเข้าไปดูคำอธิบายก่อนมันสิเขียนผมสิเขียนไว้ว่าสั่งซื้อสินค้ากดที่นี่มันสิมีลิงก์ของ LINE อยู่กดปึ๊บมันก็สิเด้งเข้าไป LINE ครับเราสามารถพิมพ์เข้ามานะครับ พิมพ์แล้วก็ แจ้งที่อยู่ จัดส่งกับเบอร์โทรครับ จั่งสิได้ เข้าไปเบิ่งแล้วผมก็สิได้ส่งรอเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวรอจ่ายเงินปลายทางอย่างเดียวครับ หลายคนตอนนี้ก็เหลือบ่ทันบ่หลายแล้วครับเหลือ อยู่ประมาณอย่างละ10ถุงครับ อย่างละ10แพ็คครับ อาจจะเป็นแป้งเหล่าโท10แพ็คแป้งข้าวหมาก10แพ็คเนาะตอนนี้ที่เหลือเพราะว่า ทยอยส่งให้แล้วผู้ใดสั่งไว้ก็ ทยอยส่งนะครับ หรือสิสนใจสอบถามมาที่เบอร์ 0642296313 นะครับ 642296313 ครับผม แต่ว่าทางที่ดีครับ เข้าไปเบิ่งคำอธิบาย คลิกคำอธิบายเนาะ ผมก็จะเขียนว่า ลูกแป้งข้าวหมาก 8 ลูก 100 บาท ลูกแป้งสาโท 8 ลูก 100 บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทาง สนใจกดสั่งซื้อ มันก็สิมีลิงก์เป็นไลน์นะครับ กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับ มันก็สิเด้งไปหน้าไลน์ให้เฮาพิมพ์ ถ้าเฮาสนใจนะครับ ก็คือสามารถพิมพ์ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรครับ สองข้อนี้ครับ ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรนะครับ ก็พิมพ์มาไว้ปุ๊บว่าต้องการเท่าไหร่ สมมุติว่าต้องการแป้งสาโท 1 แพ็ค ก็เขียนว่าแป้งสาโท 1 แพ็ค แป้งข้าวหมาก 1 แพ็ค อย่างละแพ็คจั่งซี้ก็ได้ครับ แล้วผมก็สิเข้าไปอ่านในไลน์ แล้วก็สิส่งไปให้ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ เป็นแป้งสาโทกับแป้งข้าวหมาก สนใจเรียกอย่างใดอย่างหนึ่งเลยครับ หรือสิส่งเอาแต่แป้ง ผมอยากได้แป้งสาโทแพ็คหนึ่งจั่งซี้ ก็กดเข้าไปในรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะ มันสิขึ้น ผมสิเขียนว่าสนใจสามารถกดส่ง กดสั่งสินค้า กดสั่งซื้อ เขาก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับ พิมพ์ที่อยู่และเบอร์โทรครับ สนใจลูกแป้งสาโท 1 แพ็ค อันนี้ก็ 100 รวมค่าจัดส่งแล้วครับ 100 มี 8 ลูก จัดส่งฟรีแล้วครับ เก็บเงินปลายทางครับ หรือสิสอบถามหรือสิพิมพ์ที่อยู่ไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจบไลฟ์สด เดี๋ยวผมจัดส่งให้ เพราะว่าช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวมีรถเข้ามาเอาของนะครับ คันอยู่ละแวกใกล้ๆครับ สั่งของไปก็ส่งมื้อนี้อาจสิได้มื้ออื่นก็ได้ครับ คันอยู่เขตชลบุรี แต่ว่าชลบุรีช่วงนี้ส่งของเริ่มช้าครับ เพราะว่าไปติดอยู่ขนส่งพานทองเนาะ เพราะว่าผมสิส่งแฟลชเอ็กเพรสเก็บเงินปลายทางครับ สนใจเป็นแป้งข้าวหมากหรือจะเป็นแป้งเหล่าโทได้ครับ แป้งข้าวหมากของเฮาสิเป็นแป้งห่อสีแดงนะครับ มีสัญลักษณ์ฮอนกฮูก สีแดงนะครับ เป็นแป้งข้าวหมาก ถ้าแป้งสาโทก็จะเป็นแป้งห่อสีน้ำเงินนะครับ แป้งห่อน้ำเงินนี่ครับ เป็นแป้งเหล่าโท สีแดงเป็นแป้งข้าวหมาก สองแป้งนี่คนละอย่างกันครับ คนละกรณีกัน ใส่ให้มันถืกครับ แป้งสาโทเอาไปเฮ็ดเหล่าโท แป้งข้าวหมากเฮ็ดข้าวหมากครับ สนใจสอบถามได้ครับ นี่ครับ 1 แพ็คมี 8 ลูกนะครับ 100 ครับ รวมค่าส่งแล้ว 100 บาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางครับ สนใจเข้าไปกดเบิ่งในรายละเอียดที่ผมเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ ผมเขียนว่าแป้งข้าวหมาก 8 ลูก 100 บาท แป้งสาโท 8 ลูก 100 บาท สนใจสั่งซื้อกด มันก็จะมีลิงก์ไลน์ครับ เป็นไลน์ กดเข้าไป เฮาก็เขียนที่อยู่ กรอกที่อยู่ ว่าต้องการแป้งข้าวหมากหรือแป้งสาโท ก็กดเข้าไป เขียนมาปุ๊บ หลังจากนั้นผมก็สิเข้าไปเขียนส่งให้ รอชำระเงินอย่างเดียวครับ ช่วงนี้เข้าพรรษาครับ เข้าพรรษาครับผม คันเข้าพรรษา งดเหล้าบ่ได้อดเหล้าบ่ได้เอาเหล้าโทนี่ครับแป้งสาโทนี่ครับ นี่เอาสาโทไปทำไปเฮ็ดกินมันจังประหยัด ประหยัดจังไดเดียแป้งสาโท ก้อนหนึ่งเฉลี่ยแล้วรวมค่าส่งค่าหยังมาหารเบิ่งแล้วมันมี8ลูกบ่ มันตกเม็ดละ10บาท1เม็ด1ก้อนนี่มันเฮ็ด ผสมข้าวเหนียวได้กิโลหนึ่ง หรือ2กิโลแต่แนะนำทางที่ดีก็คืออัตราส่วน1ต่อ1นะเวลาเฮ็ด1ต่อ1เชื้อมันสิเร็วครับเชื้อของผมนี่เร็วครับเชื้อเร็วเชื้อแรงเปลี่ยนคือว่าเชื้อเร็วครับ เวลาเอาไปหมัก ผสมข้าวเหนียว ใส่ไหดีๆแล้วใส่ถังพลาสติกนะครับสังเกตเบิ่งว่าผ่านไป3มื้อถังพลาสติกนะครับถังที่มันใสๆเป็นเขาเรียกว่าถังพลาสติกเพชรนะคือไอ้ใสๆคือขวดเป๊ปซี่ เวลาเฮาหมักไปในโหลนั่นน่ะ เฮา2มื้อ3มื้อเฮาสิสังเกตเห็นมันมีน้ำเขาเอิ้นน้ำต้อยนะครับน้ำหวานของเขามันสิออกมาแล้วแค่3มื้อนะครับ ถ้าแป้งบ่ดีหรือว่าแป้งมันเสื่อมันเฮ็ดงานช้าเขาอาจสิใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งถึง10วันมันสิมี บางลูกแป้งอันนี้ผมบ่ได้ไปพาดพิงถึงผู้ใดนะครับเพราะว่ามันก็มีเคยแต่ก่อนเคยแบบซื้อลูกแป้งมาเฮ็ดเขาบอกว่า หมักไว้อยู่15วันโอ้ผมก็ว่ามันโดนนะครับ15วัน15วัน จังแล้วก็พาน้ำอีก มันโดนโพดผมว่าแต่คันมันตัวนี้ของผมน่ะมัน หมักแค่3 ถึง 4วัน3 ถึง 4วันนี่สามารถ
ได้อะไรเนี่ย
ไปต่อขั้นตอนอีกก็คือขั้นตอนพาน้ำได้เลยครับ แต่ แล้วก็พาน้ำเสร็จ3 ถึง 4วัน บัดที่นี่กินได้เลยล่ะครับ
อืมดูเสียไหม
สนใจก็เข้าไปกดที่ลิงก์ครับไอ้ลิงก์ ผมจะเอาลิงก์ไว้อยู่ใน คำอธิบายนะ ในใต้ช่องมันเขียนว่าคำอธิบายมันก็สิเขียนไว้อยู่ว่า อันนี้สิเว้าหลายรอบเด้เพราะว่า เวลามันสิไปแบบ อันนี้ผมสิบันทึกอีกรอบนึงให้มันเป็นบันทึก สดบันทึกสดนะผู้ใดสิเบิ่งแล้วผมก็สามารถเบิ่งย้อนหลังได้เดี๋ยวรายละเอียด ผมเขียน รายละเอียดอยู่ใต้ ครับใต้คลิปนี่แหละครับคันผมถ่ายทอดสดเสร็จ ผมก็สิเขียนไว้ว่าแป้ง ข้าวหมาก8ลูก100บาทแป้งสาโท8ลูก100บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็คือ100เดียวนี่แหละครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ
ไม่ไปเรียน
ก็สิมีลิงก์ไลน์นะครับอันนี้ย้ำอีกครับกดเข้าไปลิงก์มันก็สิพาไปเด้งในโทรศัพท์เราไปหาไลน์เราก็สามารถพิมพ์ ที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็จำนวนที่ต้องการครับ อยากได้หน่อยได้หลายสามารถสั่งได้ครับ สนใจแบบใดครับ แป้งข้าวหมากกับแป้งสาโท แป้งสาโทจะเป็นห่อสีน้ำเงินนะครับ แป้งสาโท ถ้าแป้งข้าวหมากเป็นสีแดงครับ ผู้ใดต้องการไปเฮ็ดแนวใดก็ จัง ก็ซื้อไปเฮ็ดแนวนั้นครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมสิอธิบายของไอ้ พวกแป้งสาโทนะครับ หลายคนก็มีปัญหานะครับ แป้งที่ซื้อไปมันส้มนะครับเฮ็ดแล้วมัน เปรี้ยวเกิน มันส้มแฮงโพดกินบ่ได้ ถามว่ามันกินได้บ่ ถ้าส้มบ่แฮงกินได้ครับ แต่ถ้าทำสาโทแล้ว มันเปรี้ยวเกิน มันส้มแฮงโพดก็เอาถิ่มครับ ต้องเทถิ่มแต่สำหรับของผมนี่คันเฮ็ดแล้วเปรี้ยวกินบ่ได้ เอาล็อตใหม่ไปครับ หรือสิคืนเงินครับ ผมรับประกันสินค้าครับ ของผมนี่ไม่เปรี้ยวนะครับ แต่ก่อนจะทำผมขอย้ำก่อนนะครับ ซื้อลูกแป้งไปก่อนสิเฮ็ดเหล้าโทเอาไปตากแดด1ชั่วโมง จักแดดหนึ่งนะครับ เอาไปตากแดดก่อนจักแดดหนึ่ง ไล่ความชื้นครับ ถ้าลูกแป้งมันมีความชื้นนี่ครับ ซื้อไปเอาไปทำสาโทมันมีความชื้น เดี๋ยวทำสาโทออกมามันก็จะเปรี้ยวครับ แต่ของผมมัน บ่ค่อยเปรี้ยวครับ ของผมสิออกไปโทนฝาดหวานแล้วก็คันหมักไว้โดนเมาครับ แล้วแต่คนมักครับ หลายคนว่ามันเมาบ่แป้งไอ้พวกสาโท ตอบได้ครับว่าเมาครับช่วงแรกๆสัก 4-5 วันหลังจากผ่าน้ำนะครับ แอลกอฮอล์มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 6-7 ดีกรีนะครับ เต็มที่ 14 ดีกรีนะครับ 14 ดีกรีก็ซ้ำพวกไอ้โซจูครับ โซจู 13-14 ดีกรีครับคันถึง10เราโทษถึง 13-14 ดีกรีก็คือปริมาณของ ความหวานนี่สิแทบสิบ่เหลือครับ คือเป็น เหล้าสาโทแก่ไปเลยนะ มันก็สิเป็นเข้มๆแล้วแต่คนมักครับคันผู้ใดมักหวานก็ บางคนก็ถามว่าลูกแป้ง หวานบ่ลูกแป้งเมาบ่ เมาครับ หวานครับ คือช่วงแรกของการหมัก มันสิหวานครับเหล้าโทนี่หวานก็สิมีขมนิดๆถ้าหลังจาก ที่หมักต่อไปอีก หลายๆมื้อครับ ถ้าต้องการสาโทที่หวานก็คือหมักแค่หลังจากผ่าน้ำก็หมักแค่ 3-4 วัน นี่ครับช่วงกำลังดีครับเป็นช่วงที่กำลังเมาและหวาน แต่ถ้าแบบต้องการเมาแบบหัวทิ่ม ก็ต้อง หมักอีกสักเดือนครับ หมักจนเข่ามันกอดกลมครับ อันนี้ขอ เข่าแก่นปึกเลยครับคันหมักครับ มาที่นี่ มาถึงเรื่องข้าวหมากครับ เรื่องข้าวหมาก ก็สิแนะนำว่าการเฮ็ดข้าวหมากนี่ มันบ่ได้หมักคือเหล้าโทครับ เวลาคลุกแป้งใส่ข้าวแล้วก็สามารถตักใส่ภาชนะได้เลยครับ ตักบ่ว่าสิเป็นพวกภาชนะทรงกลมเนาะไอ้กระปุกพลาสติกก็ได้ ห่อใส่ใบตองก็ได้ แล้วแต่คนถนัดแต่ถามว่าถ้าเฮ็ดขาย แนะนำห่อใส่พลาสติกครับพวกกระป๋องพลาสติกเพราะว่าอายุการใช้การ เก็บรักษาของมันโดน สมมุติขายบ่ได้ครับผ่านไป5 6 7มื้อจั่งซี้ พวกกระปุก มันก็ยังบ่เสียคือใบตองนะบ่เหี่ยวเป็น แล้วข้าวหมากอยู่ในหั้นมันก็ยังคงสภาพอยู่บ่มันบ่บูดเป็นเดะข้าวหมากนี่บูดยากโดนเติบอยู่เดะคันได้อยู่ใน ไอ้กระปุกไปแล้ว เก็บรักได้เกือบเดือนบ่ได้เก็บใส่ตู้เย็นนี่ครับได้เป็นเดือนครับเอาไปเฮ็ดข้าวหมากกิน ช่วงระยะที่เฮ็ดกินนะครับก็คือ3วัน สมมุติว่าเรา เฮ็ดข้าวหมากเนาะ เฮ็ดข้าวหมากเสร็จคลุกลูกแป้งเสร็จ บรรจุใส่กระปุก นับเลยครับ1 2 3มื้อครับมื้อที่3นี่ลองมาเปิดเบิ่งครับ หวานเลยครับมีแบบน้ำเชื่อมเป็นน้ำเลยล่ะครับหวานแป้งข้าวหมากนี่เวลาเฮ็ดแค่ผสมกับข้าวเหนียวอย่างเดียวครับบ่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มครับ ถ้าเจ้าใดบอกว่าใส่น้ำตาลเพิ่มนี่โอ้บ่อย่าไปซื้อครับมันเปลืองต้นทุนคันไปเฮ็ดขายน่ะไสสิค่าน้ำตาลค่า ข้าวก็พอแรงแล้ว ในข้าวมันก็น้ำตาลก็หวานพอแรงแล้วครับ ซื้อแต่แค่ลูกแป้งข้าวหมากไปครับ ผสมกับข้าวเหนียวครับ3มื้อนี่หวานส่ำน้ำเชื่อมนะครับ คันคนบ่มักหวาน ก็กินยากอยู่ครับเพราะว่ามันหวานมันหวานเนาะข้าวหวานเนาะคนต้องสำหรับคนมักหวานนะครับเฮ็ดข้าวหวาน สำหรับแป้งข้าวหมากก็ เป็น ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่งก็ต่อข้าว1กิโลคือกันครับคือกันครับอัตราส่วนของข้าวหมากกับสาโทนี่ครับอัตราส่วนเดียวกันนะครับสำหรับ ทำข้าวเหนียวสำหรับทำข้าวหมาก <coughs> ถึงช่วงเวลาที่20นะครับก็สิบอกอีกเทื่อนึงนะครับว่า <coughs> ถ้าสนใจนะครับที่สั่งซื้อข้าวหมากหรือสิเป็นแป้งสาโทนะครับ สามารถกดเข้าไปที่คำอธิบายนะครับหรือรายละเอียดใต้ช่องครับ ผมสิทิ้ง ที่อยู่เป็นลิงก์ไลน์ครับ ลิงก์สีน้ำเงินนะครับกดคลิกเข้าไปครับ มันก็สิพาเราไป หน้า ไลน์ของเรานะครับหน้าไลน์ แล้วเราก็ไปสามารถกรอกสนใจถ้าสนใจก็คือกรอกที่อยู่กับเบอร์โทรแล้วก็จำนวนระบุมาเป็นว่า แป้ง สาโท1แพ็คแป้งข้าวหมาก1แพ็คจังซี่ครับ100บาท ส่งฟรีครับเก็บเงินปลายทางเพราะว่า แพ็คหนึ่งมันมี8ลูก1แพ็คก็100มี8ลูก ถึง ส่งฟรีถึงเก็บเงินปลายทางได้เนาะครับ สะดวกผู้ใดแบบต้องการอยากสิโอนก็โอนได้ครับส่งแท้แน่นอนครับ หรือผู้ใดสะดวกแบบเก็บเงินปลายทางครับ ก็สามารถบอกเก็บเงินปลายทางได้ครับแต่เวลาเก็บเงินปลายทางนี่ก็พยายามรับสินค้าครับบางเทื่อหลายคนนี่ครับบางเทื่อส่งไป พอได้ส่งไปแล้ว เขาไปโทรหาเขาไปส่งของส่งบ่ได้บ่รับสาย ผมก็ถูกตีกลับต้องมาเสียค่าจัดส่งทั้งค่าส่งไปค่าส่งมาผมถูกไป2เด้งขาขึ้นขาลงเบิดซื่อๆครับกำไร คันถูกแบบนี้คันให้เราแบบเฮ็ดแบบสะดวกอยากให้เก็บเงินปลายทางซี้นะแบบความมั่นใจ คันให้จั่งซี้แล้วก็พยายาม รับสายหรือว่าจ่ายปลายทางจั่งซั้นนะครับ เพราะว่าเพิ่มความเชื่อถือให้ลูกค้านะครับก็ว่าเราส่งแท้แน่นอนก็พยายามรับให้เราแหน่อย่าคันบ่รับมาก็ต้องมาเสียทั้ง ค่าส่งไปค่าส่งมานะครับอันนี้ ค่าส่งไปก็40บาทครับ คันบ่รับสินค้าถูกตีกลับก็ส่งมาอีก40บาทครับ2ขา80ครับ ขายของในมื้อนั้นก็คือเบิดซื่อๆครับ มันมีช่วงหนึ่งครับขาย ได้หลายครับช่วงนั้นขายประมาณ10 20กล่องครับถูกตีกลับอยู่ประมาณ5-6กล่องครับ ตีกลับมา5-6กล่องนี่ก็โอ้โฮกำไร ดึงกำไรไปอีกแล้วครึ่งหนึ่งครับกำไรก็ได้บ่หลายดอกครับนี่ครับมาอุดหนุนกันได้ครับ เป็นแป้งข้าวหมากกับแป้งสาโทครับ แป้งสาโทก็สิอยู่ในแพ็คละ100ครับแป้งข้าวหมากกับแพ็คละ100คือกันครับ หรือสิโทรมาเบอร์ 0642296 0642296313สิเป็นเบอร์โทรก็ได้ครับแต่ทางที่ดีครับ กดเข้าไปที่รายละเอียดเด้อครับ รายละเอียดที่สิอยู่ใต้ช่องนะครับ เป็น ผมเขียน รายละเอียดชัดเจนไว้เลยครับว่าต้องการแบบใดแล้วก็คลิกเป็นลิงก์มันสิเป็นสีน้ำเงินแบบ กดเข้าไปหั่นล่ะครับมันสิพาเด้งไปหน้า LINE อัตโนมัติเลยครับสามารถพิมพ์ได้เลยครับว่าต้องการแบบใดเดี๋ยวผมจัดส่งให้เพราะว่ามัน <coughs> ส่งเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วครับรอรับสินค้าอย่างเดียวบ่ต้องโอนครับบ่ต้องผมบ่ถิ้มเลขบัญชีไว้ก็ญ้อนว่า เราอยากให้เก็บเงินปลายทางอยากให้สะดวก บ่ต้องโอนก็แบบช่วงนี้มันใน เขาเอิ้นว่า มิจฉาชีพหลายครับ บางเที่ย ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์ ส่งที่อยู่ให้นะครับ มา คอมเมนต์ฝากที่อยู่ไว้อย่างเดียวมือที่สามครับ มันจะเข้ามาอ่านพอมันมาอ่านปุ๊บมันก็สิ มาจัดการส่งสินค้าไปตัดหน้าห้องสินะครับ มันสิมีพวกนี้ผมก็เลยกันพวกนี้ว่าคันสนใจก็คือสามารถเข้าไปเบิ่งที่รายละเอียดได้ เขียนสิมีลิงก์ไลน์สามารถติดต่อกันได้คุยกันได้ปรึกษากันได้ครับ ซื้อไปแล้วมันบ่เป็นคือเว้า มันเฮ็ดแล้วมันบ่เป็นคือว่าก็สามารถ ทักกันเข้ามาถ่ายรูปนะครับ การเคลมสินค้าครับต้องถ่ายรูป กล่องพัสดุที่สั่งไปนะครับ กับสินค้าของผมนะครับ ว่าแล้วก็บอกถึงปัญหามันครับ ว่ามันเป็นติดปัญหาหยังมันเกิดจากปัญหาหยังก็สิได้แนะนำสิได้บอก